สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ จากการที่มูลนิธิเศรษฐีเรือทอง โดยท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ร่วมกับชาวบ้านทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ได้มีการจัดงานปฏิบัติปริวาสกรรม พระคณาจารย์ครั้งที่ สามสิบแปด ขึ้น ณ ที่วัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี และตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ ทางรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองนั้น ก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ และตั้งแต่เริ่มต้นการจัดงาน ตั้งแต่การเตรียมงาน ความพร้อมแล้วก็วันเริ่มงานนั้น รวมถึงกิจกรรม คุณผู้ชมก็ได้รับรู้รับทราบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะความสำคัญอยู่ที่ว่าศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองเนี่ยจะมีใครที่นำข้าวปลาอาหารมาร่วมอนุโมทนาในการทำบุญทำกุศลในครั้งนี้กันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้ดาจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับบุคคลนะคะศิษยานุศิษย์เนี่ยที่ได้เดินทางมาทั้งไกลทั้งใกล้ และโดยเฉพาะชาวบ้านทับหลวงนะคะ และโดยเฉพาะหน่วยงานราชการต่างๆของอำเภอบ้านไร่ก็มาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศว่าจะมีใครมาร่วมงานกับเราบ้าง โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองนั้นมาร่วมบริจาคกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันว่ามีใครมาร่วมงานกับเราบ้าง และความสำคัญในสัปดาห์นี้ ดาจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืน ว่าที่วัดทับหลวงมีการปฏิบัติปริวาสกรรมในครั้งนี้นั้นนะคะ จะมีบรรยากาศอย่างไรและที่สำคัญที่สุดอุโบสถที่วัดทับหลวงแห่งนี้ที่เราได้จัดสร้างขึ้นมาใหม่ โดยศรัทธาของสาธุชนคนดีทั้งหลาย โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองมาชมกันว่า อุโบสถยามค่ำคืนจะมีสีสันที่เปลี่ยนไปอย่างสวยงามนั้นเป็นอย่างไร เราไปชมภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ได้เห็นภาพบรรยากาศโดยรวมไปแล้วนะคะตอนนี้มาถึงศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองกันบ้างไม่ว่าจะดูไกลหรือใกล้แค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนก็อยากมาร่วมกันในวันนี้วันนี้สองท่านนี้บอกเดินทางมาไกลจากแม่สอดเลยทีเดียวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เจ๊สี มามาบวช <laughs> นะคะมาบวชอันนี้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
มาถึงเที่ยงคืนจ้ะ
มาถึงเที่ยงคืนออกจากนู่นมา
ทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง จากแม่สอด เอานี่ผักนี่คุณผู้ชมนี่ ผักนี่สดจากเหนือแน่ต้องบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าไม่ได้เลยนะพี่ราชางานนี้เนาะร่วมด้วยช่วยกันมาเป็นคันรถเลยแล้วมาสองคน มาถึงเอามา <laughs> ตั้งใจมาโดยตรงเลยนะคะอ่ะก็เรียกได้ว่า
แรกไม่เคยมาสักที
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยครั้งในชีวิตค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตหมายถึงว่างานปริวาส
งานที่นี่วัดนี้
อ๋องานวัดนี้วัดนี้ยังไม่เคยมาไม่เคยมาแล้ววันนี้มาปุ๊บหลวงพ่อก็ให้มอบหลวงปู่แบนเป็น
ไม่เคย หลวงปู่แล้วก็มีอ่าอะไรอ่ะหลวงพ่ออีกมีสองให้สององค์
เป็นเป็น อ๋อให้สององค์ให้ให้พระไปเป็นกำลังใจเลยทีเดียวนะคะให้พระไปเป็นกำลังใจว่าอืมไหนๆก็เดินทางมาไกลเนาะก็ให้เป็นขวัญกำลังใจในการประกอบอาชีพด้วยนะคะวันนี้อนุโมทนาสาธุกับทั้งสองเลยนะคะสาธุค่ะ
เก็บไปแล้ว อยู่บุญด้วยกัน
อยู่บุญด้วยกันอืม กับงานปริวาสในครั้งนี้นะคะสวัสดีค่ะมาจากไหนคะ
มาจากด่านขุนทดครับ
ด่านขุนทดวันนี้อะไรมาบ้างคะ
ก็เอาผักแล้วก็พวกเครื่องปรุงแล้วก็หมูสดครับ
หมูสดนะคะหมูสดก็อยู่อีกคันหนึ่งแหมเรียกได้ว่ามากันหลายคนไหมคะ
ก็เยอะอยู่ครับสี่คัน
สี่คันนะคะก็เรียกได้ว่านำข้าวของเนี่ยมาร่วมกับงานปริวาสในครั้งนี้นะคะแล้วกลุ่มของเราไหนมาครบไหม
อยู่ด้าน
อยู่ด้านนู้นใช่ไหมคะ อ๋ออยู่ตรงนั้น นี่เขาอยู่ตรงนู้นนะดิเขาไม่มารวมกับเราดิ ค่ะช่วงค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ถือได้ว่าได้นำนำพวกผักเนาะ นำผักนำหมู
ไก่
แล้วก็ไก่นะคะ
มีข้าวสารด้วย
ข้าวสารด้วยผลผลไม้ด้วยนะคะจากด่านขุนทดนะคะวันนี้ตั้งใจมาเลยมาตั้งแต่ออกมาจากกี่โมงคะออกมาจาก
ผลไม้ หกโมงกว่ากว่าหน่อย
ตีห้าไหม
ตีห้ามาถึงบ้านแล้วประมาณหกประมาณนั่นแหละ
ออกมาเรียกได้ว่า
ห้ามาพร้อมกันที่ตลาด
หกโมงกว่าแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเดินทางมาเลยพอทราบข่าวแล้วทราบข่าวมาจากไหนอย่างไรคะ
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกเลย
หลวงพ่อบอกให้มา
หลวงพ่อ
อ๋อบอกว่าให้ให้มาร่วมงานกัน
ชวนชวนมา
คุณผู้ชมค่ะแค่เอ่ยปากชวนแค่นั้นแหละค่ะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองนี่ทราบข่าวไม่ได้เลยอะไรที่เป็นงานบุญงานกุศลเกี่ยวกับของเศรษฐีเรือทองเนี่ยทุกคนพร้อมใจแล้วก็ยินดีร่วมเดินทางมาไกลก็มาด่านขุนทดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็เดินทางมาเลยทีเดียวนี่ก็มีป้าป้าพี่ๆน้าน้าอาอานะคะมากันทราบข่าวว่ากี่คันรถตู้นะเนี่ย
ไกลก็มา สองรถตู้แล้วก็สองปิกอัพ
อ่ารถตู้ด้วยปิกอัพด้วยเอาเป็นว่าวันนี้เห็นแบบนี้แล้วก็อนุโมทนาสาธุจริงๆนะคะก็ขอให้กลับไปร่ำรวยกว่าที่เป็นอยู่นะคะสาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ นี่แตงโมเจ๊แคท ไอเอามาจาก
อ๋อมาจากนครสวรรค์ค่ะ
เอามาจากนครสวรรค์
ค่ะ
ศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะจากร้านอะไรชื่ออะไรยังไงคะ
มันไม่ได้เป็นร้านอะไรค่ะเพราะหนูเป็นขายขายกันอยู่ตามนั้นกว่าแต่บอกพวกลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในนครสวรรค์ด้วยกันก็ช่วยๆร่วมด้วยช่วยกันมาค่ะ หลายๆร้านค่ะ
อ๋อหลายๆร้านนะคะแต่ก็ขายของอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนู
ขายอยู่ในตลาด
ค่ะขายอยู่ในตลาด
ตลาดอะไรคะ
อยู่ตลาดมีตลาดที่ขายอยู่ก็มีบ่อนไก่มีกกพระ แล้วก็มีทับทัน
อื
มีสามตลาดค่ะ
มก็เลย
รวบรวมกันมาบอกคนที่เป็นศิษย์แม่เหมือนกันที่เรือแม่
บอก บอก ที่อยู่ในตลาดพวกเราที่อยู่เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ก็รวมกันเอาอะไรมาบ้างยังไง
ก็มีหมูมีไก่มีปลา มีน้ำพริกแล้วก็มีผัก
ค่ะ
มีน้ำพริกแมงดา
อืม
มีผัก มีขนมอ่า ก็มาให้ครบอ่ะ
อ๋อ เอามาให้ครบอะนะอ่าเข้าใจว่าวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการร่วมบุญใหญ่ที่เราจะร่วมเลี้ยงพระจากหลายๆวัดทั่วประเทศไทยนะคะก็ขอให้กุศลนี้ส่งผลให้ร่ำรวยกว่านี้นะคะสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ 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 เดี๋ยวถึงจะลาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะฉันเดี๋ยวไม่เจอเดี๋ยวลาซะก่อน
เอาหมูไก่
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากที่ ที่
โกรธได้
งาม อ่าอันนี้นะคะอันนี้ก็ถือได้ว่าพี่อีทนะมาจากเอ่อ
ค่ะ มะเร็งลพบุรีค่ะ
โรงพยาบาลมะเร็งศูนย์
สู่ไม่เป็นโรงพยาบาลแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
เป็นโรงพยาบาลแล้วเนาะ
ค่ะโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีค่ะ
อ่า วันนี้ได้นำ
ไอศกรีมค่ะ
ค่ะไอศกรีมมาให้ต้องบอกกับคุณผู้ชมด้วยเนาะว่าที่พี่อีทนำมาวันนี้นะคะก็ด้วย
แรงศรัทธา
แรงศรัทธาที่คุณพี่สามีนะคะได้ประสบ
ค่ะ อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องให้ดูอ่าอันนี้นะคะ
พ่อ
อันนี้เรียกว่าใส่เลส
ค่ะ
ของหลวงปู่ไว้เนาะแล้วก็ทำให้รอดปลอดภัยมาแต่รถนี่ไม่เหลือเลย
ค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะพี่
รถ
รถต้องขายเป็นเศษเหล็กนะครับ
รถต้องขายเป็นเศษเหล็กเลยนะคะก็เรียกได้ว่าพี่ก็เนาะได้ได้รอดมาแบบนี้ก็ถือว่าเราก็เชื่อว่าแบบถ้าเห็นรถแล้วก็ไม่น่าเชื่อ <laughs> นะคะอีนะคะที่พี่ทั้งสองนะคะได้มีต่อวัดผู้น้อยของเรามาโดยตลอดนะคะวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลนะคะส่งผลให้หายวันหายคืนแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะสาธุค่ะ อันนี้ขนมปังนะคะ คณะจากไหนจากอุทัยธานี เป็นเป็นเป็นร้านขนมปังเหรอคะหรือว่ายังไง
เป็นร้านทำส่งครับ ขายตลาดเช้า
ทำขนมปังเนี่ยใช่ไหมคะ
ทำเอง
อ๋อทำเอง
พี่น้องกันร่วมกันมา
นะ
พี่น้องกันสาม
อันนี้พี่น้องกันสามสี่คนอ๋อ
ประตูนประเทืองทิพย์
ปะตระกูลอะไรนะ
ประเทืองทิพย์
ประเทืองทิพย์นำขนมปังมาจากอุทัยธานี อืม ผลิตเองขายเองเอามาทำบุญเอง <laughs>
ช่วงบ่ายใช่ไหมน้ำมาแล้วก็ถวายท่าน เล็กเอาไปเสียบปลั๊กไว้ดูให้ดีให้ใครเปิดนะ
อืม อ้าวอันนี้ก็ของหนุ่ยแล้วก็น้องซิมนะคะและนี่ลูกชายวันนี้นำอะไรมาบ้างอย่างไร
มี
ไวตามินฮะ
ฮะ
ไวไวนมไวตามิน
มีนมวันตามิลแล้วก็
แล้วก็ดีน่า
ดีน่า
กาแฟ
ครับกาแฟ
กาแฟ
แล้วก็รองเท้า
รองเท้ารองเท้านี่มาถวายพระเหรอคะ
ถวายพระด้วย แล้วก็ไปวางไว้แถวหน้าห้องน้ำด้วย
ทางหน้า อืมเพราะว่ามี มีมีแล้วก็มีรองเท้า รองเท้าแตะธรรมดาเนาะให้กับพวกชีพราหมณ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พระนี่ก็รองเท้านี่จะถวายพระหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ๆ ถวายด้วย
ถวายด้วยนะคะ
ถวาย
แล้วทราบข่าวว่าก่อนหน้านี้เอาร่มมาก่อนแล้ว
ลมมาแล้ว
เอาร่มมาแล้วเนาะเพื่อที่จะช่วงนี้ฤดูฝนด้วยเผื่อท่านจะเดินไปเดินมาจะลำบากนะ
ใช่
วันนี้ทั้งน้องหนุ่ยแล้วก็น้องเซมนะคะก็เรียกได้ว่ามาร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาแล้วก็นำสิ่งดีนี่นะคะก็ขอบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้น้องทั้งสองและครอบครัวนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่านี้อีกนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เดินทางมาจากไหนอย่างไรคะ
จะ เดินทางมาจากจันทบุรี
ค่ะ
วัดนายอามตำบลนายอามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำอะไรมาคะ
วันนี้ก็นำเอาผลไม้ มีทุเรียน
ค่ะ
ขนุน
ค่ะ
มะละกอ
อืม
ลองกอง
อืม
มังคุด
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารทะเลมานิดหน่อย
อืม
แล้วก็ มีข้าวหมาก
อ๋อค่ะ
ข้าวหมากนี่เป็นอาหารโอท็อป
อืม
ของวัดนายอาม
แน่
ซึ่งมีรสชาติ หาทานที่ไหนได้ยาก
อ๋อค่ะแล้วหมูชมวงไม่มาเหรอคะ
หมูชั่วโมงพอดี
มันอยู่ในถุงเนาะมันอบ
ฝนตกหนักหมูเข้าเล้าไม่ทัน
หมูเข้าไม่ทัน <laughs> วันนี้เลยไม่ได้นำมาเนาะแต่ว่าก็ถือได้ว่าจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ
จ้าจ้า จ้า
ก็ได้เดินทางนำผลไม้ถือได้ว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลเนาะมาร่วมบุญร่วมกุศลในงานปฏิบัติปริวาสกรรมในครั้งนี้นะคะกราบนมัสการขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ
จ้า จ้า จ้าจ้า จ้าเจริญพร
ทอดขายอยู่เหรอคะหรือว่าไง
ไม่ได้ขาย เวลามีงานอาจารย์
อ๋อจะทำพอมีงานอย่างนี้พระอาจารย์ก็จะให้ไปอืม
มีทั้งข้าวเม่ามีทั้งทอดมัน
เหรออืม เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราได้พูดคุยกับชาวบ้านทับหลวงโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะตอนนี้ดาก็มาเจอเจอกับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองนี่แหละค่ะเดินทางมาไกลมากเลยทีเดียวจากจังหวัดจันทบุรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ทุกคนนะแต่งตัวเรียบร้อยเพราะว่าวันนี้จะมีการใส่บาตรเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นยังไงบ้างวันนี้มาเห็นบรรยากาศที่ ศิษย์ที่หลวงพ่อเรานะคะ มาจัดงาน
ภูมิใจดีใจค่ะ
ดีใจด้วยแล้วก็ภูมิใจ
เอาผลไม้มาด้วยค่ะ
เหรอเอา
มาเต็มรถเลย
เอาผลไม้มาเต็มรถนี่คุณผู้ชมค่ะขอบอกจันทบุรีไม่เอาผลไม้มานี่ไม่ได้เลยนะถือว่าไม่ใช่ของแท้นะและเป็นไงบ้างวันนี้มาเห็นบรรยากาศ
อ่าดีค่ะดีมากเลย
อืมแล้วนี่ถ้าไปไกลฝันนี้ตามไหมเนี่ย
ก็
ก็
ถ้ามีโอกาสก็คงไปอะค่ะ
โอกาส
ลงไป ถ้าไปจัดงานเอาเป็นว่าถ้า ท่านพระครูพัฒธรรมทินหรือว่าถ้าหลวงพ่อของเราเนี่ยเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวของเศรษฐีเรือทองเนี่ยไม่ว่าจะไกลแค่ไหนถ้ามีโอกาสก็ตามกันไป
ใช่
แล้วไปร่วมด้วยช่วยกันจะเห็นความ ต้องบอกว่าเห็นความรักที่ทุกคนมีให้ต่อวัดผู้น้อยเนี่ยดาต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่าเศรษฐีเรือทองเนี่ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไม่ว่าพระอาจารย์จะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนาเนี่ยทุกคนให้ความยินดี
ธรรมจิตาธร
หลวงพ่อตีเขาจะรู้จักอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
วัดนายายอาม
ใช่หลวงพ่อตีวัดนายา
ถ้ามวงก็ต้องของฉันเลยแหละเขาบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่อร่อยจริงๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาทีไรก็ต้องมีการแบบว่า มาทีไรก็ต้องมีการยัดใต้โต๊ะกับพิธีกรทุกครั้งเลยค่ะ <laughs> ก็มีมาฝากด่าทุกครั้งเลยทีเดียวนะคะวันนี้วันนี้ขอบคุณมากที่ได้เดินทางมาไกลด้วยนำผลไม้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะกลับไปร่ำรวยร่ำรวยนะคะค่ะ เป็นไงบ้างเจสุวันนี้
มีความสุขมากๆดีใจจังเลย
ดีใจแล้วทราบข่าวแล้วทราบข่าวว่าโกแบบ <laughs> โกมาถึงปุ๊บศรัทธาเกิดเลยบวชเลย <laughs> ก็ก็บวชพราหมณ์เนาะก็ปฏิบัติธรรมก็เรียกได้ว่าโกโกตาไปที่ไหนก็ก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกครั้งที่ที่มีงานของเศรษฐีเรือทองก็จะเจอกับโกตาแล้วก็ ซอสุต้องบอกแบบนี้ทุกๆครั้งเลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีใจขนลุกเลย
<laughs> นะดีใจว่าว่าเราได้สร้างความยิ่งใหญ่ในเรื่องของพุทธศาสนากันอีกเนาะ
เห็นพระจำนวนมากๆในครั้งหนึ่งนี่ก็ถือว่าแล้วได้ตักบาตรอีกยิ่งมีความสุขเยอะ
นะคะค่ะอนุโมทนาสาธุนะคะ
ค่ะ
เจ๊สีก็ดีๆนะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมนั้นได้ชมภาพบรรยากาศตั้งแต่หัวค่ำเลยทีเดียวนะคะก็มีการเดินจงกรมรอบๆวัดทับหลวงแล้วก็บรรยากาศค่ำคืนมีการสวดมนต์ไหว้พระก็ปฏิบัติตามปกตินะคะทุกๆคืนอยู่แล้วและโดยเฉพาะสีสันของโบสถ์เนี่ยนะคะก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นมาชมด้วยตาเองรับรองได้ว่าสวยจริงๆค่ะยามค่ำคืนนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณไปยังศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองขอบคุณอากูขอบคุณคุณพี่อีทนะคะจากศูนย์มะเร็งก็ได้นำไอศครีมไปเป็นถังเลยทีเดียวนะคะเพราะ งานนี้ก็เลยนำไอศครีมมายกถังกันมาเลยทีเดียวแหมก็เรียกได้ว่าและคุณผู้ชมจะติดตามสถานการณ์งานปฏิบัติปริวาสกรรมพระคณาจารย์ครั้งที่สามสิบแปดนี้ได้ใน Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะพันธิตายศแสนถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากวัดทับหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ